Infinity Design กับกิจกรรม For Green พร้อมตะลุยสถานที่ unseen สวยๆ ที่ไม่เหมือนใคร พร้อมกับศึกษาธรรมชาติ และชมทะเลหมอกยามเช้าที่สวยสุดๆ และเราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรี เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งหน้าไปจังหวัดเพชรบุรี สถานที่แรกเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ถ้ำเขาหลวง ต่อด้วยกิจกรรม For Green ที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ และปิดท้ายกับการชมทะเลหมอกสวยๆ ที่เขาพะเนินทุ่ง อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ภายในก็จะเต็มไปด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยนะคะ ที่ถูกรังสรรค์โดยธรรมชาติค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ปรากฏอยู่ในนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ด้วยค่ะ กิจกรรม For Green ครั้งที่ 84 กับกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์พืชให้กับผืนป่า พร้อมกับชมธรรมชาติและสถานที่ unseen สวยๆ ของจังหวัดเพชรบุรี
ถึงแล้วนะคะที่นี่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ค่ะ ถือได้ว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ unseen ที่ใหม่ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ มีจุดเช็คอินมากถึง 7 จุดด้วยกัน แต่วันนี้เราจะมาเพียงแค่ 3 จุดเท่านั้นค่ะ ก็คือศาลเจ้าแม่นางพันธุรัตน์
เมนางพันธุรัตน์
แล้วก็กระจกนางพันธุรัตน์ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาถึงจุดที่เราใช้ยิงเมล็ดพันธุ์กันแล้วนะคะ อย่างเมล็ดพันธุ์อันนี้นะคะ มีส่วนผสมก็คือดินเหนียว แกลบดำ ขุยมะพร้าว แล้วก็อินทรีย์วัตถุค่ะ เรานำมาผสมกันให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาปั้นๆเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็นำไปตากให้แห้งนะคะ รอสัก 2 วันแล้วก็นำมายิงได้แล้วค่ะ
วันที่ 2 ออกเดินทางตั้งแต่ตี 4:30 ไปยังจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง เพื่อชมทะเลหมอกยามเช้า เขาพะเนินทุ่งนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิวที่นู่นกันเลย ถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือเขาพะเนินทุ่งในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลย แล้ววันนี้นะคะก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศาค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำแจง เขื่อนแก่งกระจาน แหลมผักเบี้ย หาดเสาเอียง หาดชะอำ เขาวัง และอื่น ๆ อีกมากมาย สามารถมาเที่ยวชมความงามของจังหวัดเพชรบุรีกันได้นะคะ